โอเค สวัสดีครับคุณผู้ชมกลับมาพบกับ DeoDeaw เล่นให้ดูกันนะครับ วันนี้ผมจะมาทำ walkthrough ของเกม Sekiro Shadows Die Twice ให้ดูกันนะครับ อ่า ก็เป็นเกมเก่าแล้วแหละ น่าจะประมาณปี สอง ปีแล้ว แต่ว่าผมกลับมาเล่นอีกครั้ง เพราะว่าอีกไม่นานเดี๋ยวเกม Elden Ring จากค่ายเดียวกันเนี่ยจะออกมาละ ก็ถือว่าเป็นการซ้อมมือ กับเกมยากระดับโหดของค่ายนี้กันละกัน ก็ใน walkthrough นี้ผมจะพยายาม
忍びよ。
พาเล่นให้คุณผู้เล่นคุณผู้ชมเล่นตามได้แบบเสียเลือดเสียเนื้อน้อยที่สุดละกัน
目覚めてください。
จะพยายามทำให้เกมนี้มันง่ายสำหรับคนทั่วไปนะ
あなた、主のために。
ไม่รู้จะทำได้หรือเปล่า เอาละคุณผู้ชมไม่เป็นการเสียเวลาไปรับชมกันเลยครับ ต้องบอกก่อนเลยว่า walkthrough นี้ผมขออนุญาตข้ามเนื้อเรื่องไปเลยละกันนะคุณผู้ชม เนื่องจากว่าเป็นเกมเก่าแล้ว แล้วก็มีช่องอื่นทำเนื้อเรื่องแบบเจาะลึกกันไปหนักหนาสาหัสแล้ว ครั้งนี้ผมจะตะลุยเฉพาะ gameplay อย่างเดียวเลยละกันเนาะ ระหว่างทางนี้ก็จะเป็นการเดินตามทางไปปกติเลย ก็จะมีการสอนให้กดกระโดด กดพิงกำแพง อะไรก็ว่าไปนะครับ เราก็ทำตามได้โดยไม่ยาก หลังจากนั้นก็จะมีการสอนให้ซ่อนตัวนะครับ ในพงหญ้าที่สูงๆแบบนี้
井戸底におるあの忍び、
เพื่อป้องกันไม่ให้ศัตรูที่อยู่บริเวณนั้น
ろくに加勢などしておりませんが、
จับสังเกตเห็นเราได้นะครับ
構わぬのでしょうか。
เราก็จะค่อยๆเดินไป
大事ない。
ฟังบทสนทนาไปด้วยก็ได้ครับ
刀も気力すらない。
แอบซ่อนตัวอย่าให้ศัตรูมองเห็นเราก็พอ
奴はもうただのふぬけよ。
แน่มีการแวะดูด้วย <laughs> ผมไม่รู้จะแวะดูมันทำไมนะ อ่ะไปกันต่อครับ จากตรงนี้ก็ยังก้มตัวอยู่นะครับ นั่นคือสถานที่ที่เราต้องไป หอชมจันทร์นั่นเอง เอาละก้มตัวกันต่อไป ทางข้างหน้าจะมีทหารสองคนยืนคุยกันนะครับ เราสามารถแอบฟังได้ ซึ่งผมแนะนำให้แอบฟังนะครับ เพราะว่า
閉まっておるか。閉まっておる。
จะได้ข้อมูลสำคัญเกี่ยวกับการเข้าหอชมจันทร์แห่งนี้
ああ、そちら、穴は崖際じゃ、通える。
จากข้อมูลก็คือประตูหอชมจันทร์นั้นถูกปิดไว้ แต่ว่ามีรูตรงกำแพงที่หน้าผาที่เราสามารถเข้าไปได้นะครับ การแอบฟังศัตรูในเกมนี้จะเป็นประโยชน์ค่อนข้างมากเลยนะครับ ทำให้เราสามารถจัดการกับบอสหรือ mini boss บางตัวได้ง่ายขึ้นครับผมปีนป่ายกำแพงมาตามทางเลยนะครับ และเราก็จะเห็นจุดที่ทหารสองคนนั้นคุยกันก็คือรูตรงข้างกำแพงตรงหน้าผานี่เอง และเราก็จะเข้าไปพบกับองค์ชายกันครับ หลังจากคุยกันเสร็จเราก็จะได้ดาบประจำตัวคุซาบิมารุมานะครับ แล้วก็เข้าไปคุยกับองค์ชายอีกสักครั้งหนึ่ง เราจะได้รับน้ำเต้าสมานแผลมา ก็เหมือนเป็นยาเติมเลือดนั่นแหละครับ หลังจากนั้นก่อนที่จะออกไปข้างนอก เดินขึ้นมาข้างบนก่อนครับ จะมีไอเทมที่เรียกว่ายาลูกกลอนอยู่ครับ หลังจากนั้นก่อนที่จะออกไป เราจะยังออกไปไม่ได้เลยจนกว่าพลังชีวิตของเราจะเต็มนะครับ ก็ผมแนะนำว่าก่อนอื่นให้เอาไอเทมแต่ละอย่างใส่ช่องทางลัดให้เรียบร้อยก่อนนะครับ แล้วก็ให้ใช้ไอเทมพระเดินทางอันนี้นะครับ จะเป็นการวาร์ปมาที่จุด checkpoint ล่าสุด โดยที่ไม่ต้องใช้ยาเติมเลือดเลย ทำให้เราประหยัดยาเติมเลือดไปได้หนึ่งครั้งครับจะเห็นได้ว่าพลังชีวิตเรากลับมาเต็มหลอดอีกครั้งหนึ่งนะครับ โดยไม่ต้องใช้น้ำเต้าสมานแผลเลย เอาละเมื่อออกมาข้างนอก จะเจอศัตรูอยู่ข้างหน้านะครับ สองคน ณ จุดนี้ให้เราลงมาทางซ้ายนะครับ แล้วเราแอบตรงกำแพงนี้ไว้ก่อน รอให้ศัตรูตัวข้างล่างเดินขึ้นมาก่อนนะครับ พอศัตรูตัวข้างล่างเดินขึ้นมา และหันหลังกลับแล้ว เราก็จะสามารถออกไปสเตลศัตรูตัวที่อยู่ข้างหน้าเราได้ก่อนเลยหนึ่งตัวนะครับการลอบสังหารนี้เมื่อเราเข้าข้างหลังศัตรูและเห็นจุดแดงเราสามารถกดโจมตีได้ทันที หลังจากนั้นให้เรารีบวิ่งออกมาทางซ้ายนะครับ แอบตรงที่หลังต้นไม้นี้ รอจนกว่าศัตรูตัวที่สองจะเดินขึ้นมาอีกครั้ง เมื่อเดินขึ้นมาตรงระดับสายตาเราแล้ว ให้เราอ้อมไปข้างหลังเขาครับ แล้วก็ลอบโจมตีได้เลย ตรงไกลๆนั้นจะมีศัตรูอีกหนึ่งตัวนะครับ ให้เราฉากหลบมาทางซ้ายแล้วก็มาแอบตรงหลังต้นไม้เหมือนเดิม รอจนกว่าเขาจะกลับหลังหันไป แล้วเราก็ค่อยเข้าไปลอบโจมตีครับจากตรงจุดนี้เราจะเข้าไปปะทะด้วยเลยก็ได้นะครับ ข้างหน้าจะมีทหารสองตัว แต่ว่าผมจะขอแอบอ้อมไปทางที่เรามาตอนแรกก่อนนะครับ เพื่อไปลอบโจมตีทหารอีกหนึ่งคนที่อยู่ตรงหน้ากระต๊อบหลังนี้นะครับผม ไม่รู้เรียกว่าอะไรนะ กระท่อมเหรอ อ่า อยู่ตรงนี้นะครับ หนึ่งคน คุณผู้ชมจะมาก็ได้หรือไม่มาก็ได้นะครับ ไม่มีผลเกี่ยวกับตัวเนื้อเรื่องอะไร เอาละ หลังจากนั้นเราสามารถกระโดดเข้าไปลอบโจมตีได้หนึ่งคนครับ เกมนี้เน้นการ parry เป็นหลักนะครับคุณผู้ชมหรือการปัดป้อง อาวุธของศัตรูให้ตรงจังหวะเมื่อเราปัดป้องได้เสร็จสมบูรณ์จะเป็นการทำลาย ท่าโจมตีของศัตรูและสามารถทำ single hit kill ได้แบบนี้ครับ เล่นครั้งแรกอาจจะยังจับจังหวะยากหน่อยนะครับแต่ว่าฝึกฝนไปเรื่อยๆเดี๋ยวเราก็จะชินและก็เก่งขึ้นเองครับ ข้างหน้านี้เราจะเจอกับ mini boss ที่ชื่อว่าหัวหน้ากลุ่มยามาอุจิชิเงโนรินะครับ วิธีการต่อสู้ที่ผมใช้ก็คือการ parry และสวนกลับนะครับ โอ๊ย อาจจะกดผิดนิดนึงครับ parry และสวนกลับ parry และสวนกลับเพื่อเพิ่มเกจสีส้มบนหัวของบอสหรือว่าเกจ posture นะครับทำให้เราสามารถทำ single hit kill แบบนี้ได้ แต่ด้วยความเป็น mini boss นั้นจะมีหลอดเลือดอยู่สองหลอดนะครับทำให้เราต้องฆ่าเขาสองครั้ง วิธีการต่อสู้ก็เหมือนเดิมเลยครับ parry อุ๊ย กดไม่โดนอีกแล้วครับ เอาไหม โจมตีไปก่อนก็ได้ครับ เมื่อเขาไม่โจมตีมาเราก็โจมตีไปก่อนได้พอเขาโจมตีมาเราก็ parry และสวนกลับ เมื่อจัดการ mini boss ลงได้แล้วเราก็จะไปกันต่อครับ เราจะพบว่าประตูทางนี้เปิดไม่ได้แต่ว่า มีทางที่ไปต่อทางนี้ได้ครับ จะมีไอเทมให้เก็บที่ชื่อว่าก้อนขี้เถ้านะครับเราสามารถปาใส่ศัตรูเพื่อให้ศัตรูติด stun ได้ชะงักได้นั่นเองครับ เดินเลาะขอบกำแพงมาตามทางนะครับ เราจะเห็นสะพานที่เราสามารถกระโดดและเกาะได้ ซึ่งข้างบนสะพานจะมีทหารอยู่สองคนคุยกันเราสามารถแอบฟังได้ครับ
あそこも見うん、戦が近い。
หลังจากนั้นจะมีศัตรูอยู่ทางขวานะครับให้เรา ไต่ไป และขึ้นไปจัดการเขาโดยเร็วที่สุดครับ ถ้าไม่รีบจัดการเขาเขาจะจัดการเราจนทำให้เราตกสะพานได้นะครับ เอาละหลังจากนั้นไต่มาตามทางเลยครับ จะมีไอเทมให้เก็บที่ชื่อว่ายาลูกกลอนนะครับ และตรงประตูที่เป็นไฟนี่เองเราจะเจอทางลับที่องค์ชายบอกว่าให้เราตามหานะครับ เสร็จแล้วให้เดินไปตามทางนะครับเราจะพบกับอาชินะเกนอิจิโร่บอสประจำ map นี้กันครับ ซึ่งวิธีต่อสู้กับอาชินะเกนอิจิโร่ที่ผมแนะนำเลยก็คือ ยอมตายไปเถอะครับ มันค่อนข้างสู้ยากสำหรับมือใหม่ที่เพิ่งเริ่มเล่นครั้งแรกนะครับ เพราะไม่ว่าเราจะชนะหรือแพ้สุดท้ายเราก็จะโดนตัดแขนขาดอยู่ดีครับ แต่สำหรับคุณผู้ชมที่มีใจรักจะสู้ มีความอดทนสูง ผมมีวิธีสู้ให้ชนะอาชินะเกนอิจิโร่อยู่ที่ท้ายคลิปครับ สามารถกดข้ามไปดูได้เลยนะครับ
忍びとてこの程度か。巫女はもらっていくぞ。
เราจะยังไม่ตายนะครับ เราจะถูกช่วยโดยช่างแกะสลักท่านหนึ่ง และตื่นขึ้นมาที่วัดร้างแห่งหนึ่งครับ ส่วนแขนที่ขาดไปของเราจะถูกแทนที่ด้วยแขนกลนินจานะครับ เอาละสำหรับ part นี้ผมขอพักไว้เท่านี้ก่อนละกัน ก็ถ้าชอบฝากแชร์แคร์ฝากไลค์และลืม subscribe ด้วยนะครับ Walkthrough part หน้าจะเป็นยังไงต่อ ฝากติดตามชมกันด้วยนะครับ สำหรับวิธีการต่อสู้กับอาชินะเกนอิจิโร่สามารถรับชมต่อได้จากตรงนี้เลยครับผมเริ่มต้นมาผมจะลากเกนอิจิโร่ไปตรงที่โล่งๆก่อนนะครับ เพื่อจะได้เห็น moveset ของเขาได้ง่ายขึ้น การต่อสู้ของผมจะเน้นไปที่การโจมตี หนึ่งถึงสอง ครั้งแล้วก็ parry นะครับ ครั้งนี้กดไม่โดนครับ เมื่อบอสวิ่งฉากออกทางด้านข้าง เขาจะทำการตวัดดาบกวาดพื้นให้เราถอยออกมาให้เร็วที่สุดครับ เมื่อบอสกระโดดให้เราถอยไปด้านใดด้านหนึ่งและถอยอีกครั้งครับ เขาจะฟาดดาบลงมาและพุ่งแทงครับตามสูตรครับ หนึ่ง parry parry หนึ่ง วิ่งออกด้านข้าง ถอยมาครับ บอสกระโดดออกข้างและกระโดดถอยมาครับ ถ้าเห็นว่าบอสง้างดาบแบบนี้ แล้วเรารู้ตัวว่าเรา parry ไม่เก่งให้ถอยออกมาให้ไกลเลยนะครับ เพราะว่าบอสจะลงดาบประมาณ เก้า ครั้ง หรือถ้าเรามั่นใจในการ parry ก็จัดไปเลยครับใจเย็นๆนะครับ ไม่ต้องรีบร้อนถ้ามีอักษรสีแดงขึ้นและบอสกระโดดถอยหลัง ให้เรารีบฉากออกไปด้านใดด้านหนึ่งนะครับ บอสจะพุ่งแทงครับ moveset ของบอสในหลอดเลือดแรกก็จะประมาณนี้ครับ ถ้าเราเห็นว่าบอสไม่เข้ามาตีสักที ให้เราเข้าไปตีเขาก็ได้ครับ แต่ว่าเตรียมตั้งรับไว้ด้วยละกัน บอสกระโดด ฉากหลบ และถอยออกมา บอสออกด้านข้าง ถอยออกมา moveset จะประมาณนี้เลยครับคุณผู้ชม มาแล้วครับท่าก้าวดาบ ถ้าอยากจะชนะจริงๆผมแนะนำให้ parry ให้เก่งนะครับคุณผู้ชมจะเป็นการเพิ่มหลอดสีส้มหรือหลอด posture ของบอสได้ เป้าหมายของเราไม่ใช่เป็นการลดเลือดของเขานะครับเป็นการเพิ่มหลอดสีส้มหรือหลอด posture เพื่อให้เราทำ single hit kill กับเขาได้นั่นเองครับ อาจจะยังมี moveset อื่นๆที่ไม่ได้โผล่มาให้คุณผู้ชมเห็นนะครับแต่ผมคิดว่าไม่น่ายากเกินไปสำหรับคุณผู้ชม moveset หลักๆก็จะประมาณนี้แหละครับ อย่างที่บอกครับท่านี้ถ้ารับไม่ไหวก็ถอยออกมาก็ได้รอจนเขาจบ moveset แล้วเราค่อยไปฟันเขาครับ เรียบร้อยครับหนึ่งหลอด ใช้จังหวะนี้กินยาลูกกรหรือน้ำเต้าสมานแผลได้เลยครับ moveset ในหลอดเลือดที่สองนี้ก็จะไม่ค่อยต่างอะไรกับ moveset ของหลอดเลือดแรกนะครับ จะมีบางอันที่เพิ่มเข้ามาเดี๋ยวผมจะพาไปดูครับ โอ้โหโดนถีบกระเด็นเลยครับหลอดเลือดแรกก็น่าจะมีนะท่านี้ ครั้งนี้การกระโดดของบอสจะไม่ตามด้วยการพุ่งแทงแล้วนะจะเป็นการตวัดดาบกวาดพื้นแทนเราก็โดดหลบออกมาไกลๆเหมือนเดิมครับ ท่าที่เพิ่มมาจะเป็นอักษรสีแดงและเอาไหล่หรือศอกพุ่งกระแทกนี่แหละครับผมก็ยังไม่เคยโดนนะไม่รู้เป็นยังไงแต่ว่าถอยออกมาดีกว่าอย่าโดนดีกว่านะคุณผู้ชมนะ นี่ไงกระโดดและตวัดดาบกวาดพื้น แต่บางครั้งการกระโดดก็ยังจะมีการพุ่งแทงอยู่นะครับเราก็ไม่ต้องใส่ใจมากยังไงเราก็กระโดดถอยออกมาอยู่แล้ว ใช้เวลาสู้ค่อนข้างนานเลยนะครับผมถึงบอกว่า ถ้าอดทนพร้อมมีใจอยากชนะจริงๆก็สามารถมาสู้ได้นะครับแต่ว่าถ้าไม่ไหวก็ยอมโดนตัดแขนไปตั้งแต่แรกเถอะครับ อ๋อใช่ ถ้าเราทิ้งระยะห่างมากๆก็จะโดนธนูได้นะครับ แต่ว่าครั้งนี้ผมตามติดเลย เลยไม่ค่อยโดนธนูเท่าไหร่ครับ อีกนิดเดียวครับ ใกล้ความจริงแล้ว เรียบร้อยหลอดที่สอง และนี่คือฉากจบแบบที่เราชนะอาชินะเกนิจิโร่ได้ครับผม
忍びよ、卑怯とは言うまいな。巫女はもらっていくぞ。
จะเห็นว่าที่ต่างก็คือมีเคียวมาจากไหนไม่รู้พุ่งมาจนเราต้องเสียสมาธิกับอาชินะเกนจิโร่นะครับ และสุดท้ายก็จบลงที่อีรอบเดิมโดนตัดแขน แต่ว่าบทพูดก็จะเปลี่ยนไปเล็กน้อยนะครับ สามารถย้อนดูได้เลยว่าต่างกันตรงไหนเนาะ เอาละ คลิปนี้ผมจบไว้เท่านี้นะครับ ติดตามชมต่อคลิปหน้าครับ